ข้าวเป็นพืชที่มีความสำคัญต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์มาก ทุกวันนี้คนเอเชียประมาณ 3,000 ล้านคน บริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก ในปี 2563 ประเทศไทยมีการเพาะปลูกข้าว 62 ล้านไร่ ซึ่งจังหวัดลำปางมีพื้นที่เพาะปลูก 456,000 กว่าไร่ มีพื้นที่ปลูกในอำเภอแม่พริก 13,593 ไร่ ซึ่งเกษตรกรมีการเพาะปลูกเพื่อบริโภคในครัวเรือน และจำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว โดยพันธุ์ข้าวที่นิยมปลูกคือ กข6มะลิ105 ไรซ์เบอร์รี่ สันปะตอง1เป็นต้น จากการศึกษาข้อมูลพบว่าปัญหาในการผลิตข้าวส่วนใหญ่เกิดจากสภาพอากาศที่แห้งแล้ง ฝนทิ้งช่วง ต้นทุนการผลิตสูง ดินเสื่อมคุณภาพขาดการปรับปรุงบำรุงดิน การระบาดของโรคและแมลง ราคาผลผลิตไม่แน่นอน เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว สำนักงานเกษตรอำเภอแม่พริก จึงได้คัดเลือกพื้นที่ดำเนินการปลูกข้าว โดยได้พื้นที่ในตำบลแม่พริก อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง เป็นพื้นที่ดำเนินการโครงการแปลงใหญ่ข้าวขึ้น เมื่อปี 2560
สวัสดีครับ ผมนายบัณฑิตสวรรค์บรรพต ประธานแปลงใหญ่ข้าวตำบลแม่พริกอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปาง กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวตำบลแม่พริก ก่อตั้งเมื่อปี 2560 มีสมาชิกทั้งหมด 239 คน ตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมดอยู่ 229 คน ครอบคลุมพื้นที่ในเขตตำบลแม่พริก มีหมู่ 1 บ้านแม่พริกลุ่ม หมู่ 2 บ้านท่าด่าน หมู่ 3 บ้านสามประสัก และหมู่ 6 บ้านวังสำราญ
หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการ กลุ่มได้วางแผนการผลิต และดำเนินการตามแผนการผลิตของกลุ่ม โดยเน้นการลดต้นทุนการผลิต และการใช้เครื่องจักรกลการเกษตร
กลุ่มแปลงใหญ่แม่พริกนะครับได้มีการลดต้นทุนนะครับโดยการใช้นวัตกรรมนะครับในการใช้เครื่องจักรเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ระบบการหว่านแล้วก็ใช้แรงงานคนจะใช้พันธุ์ข้าวเปลืองมาก 20 กิโลประมาณ 20 กิโลต่อไร่ แล้วก็เดี๋ยวนี้เรามาใช้ระบบการหยอดในถาดเราจะมีการลดต้นทุนลงมาก็เหลือจะใช้อยู่ประมาณ 12 กิโลถึง 15 กิโลต่อไร่เป็นการลดต้นทุนให้กับเกษตรกรในกลุ่ม สมาชิกแปลงใหญ่ข้าวบ้านแม่พริกลุ่ม ได้รับการสนับสนุนเครื่องจักรจากศูนย์ข้าวเป็นเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ เพื่อเป็นการ ลดต้นทุนเกี่ยวกับเรื่องแรงงานและเป็นการเพิ่มผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นในการทำงานแต่ละหนึ่งครั้ง สมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ข้าว บ้านแม่พริก ก็ได้มีกิจกรรมในการลดต้นทุน เกี่ยวกับเรื่องการทำปุ๋ยหมัก แล้วก็ทำปุ๋ยอินทรีย์ แต่เราต้องแยกก่อน เพราะว่า กลุ่มสมาชิกของแปลงใหญ่แบ่งออกเป็น2กลุ่ม มีทั้งทำอินทรีย์และ GAP ส่วนทำอินทรีย์เราจะมีการทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพต่างๆ เพื่อให้เกษตรกรไปใช้ในการลดต้นทุน ส่วน GAP เราจะมีค่าวิเคราะห์ดินและมีการทำปุ๋ยสั่งตัด ซึ่งเครื่องปุ๋ยสั่งตัดเราได้รับ มาจากมูลนิธิก้าวเกษตรของจังหวัดนครปฐม
ผลจากการดำเนินงานที่ผ่านมา ปัจจุบันกลุ่มมีการผลิตและจำหน่ายสินค้า พร้อมทั้งให้บริการแก่สมาชิกและเกษตรกรทั่วไปดังนี้ รับเพาะกล้าและปลูกข้าวโดยรถปลูก บริการสีข้าวโดยโรงสีที่ได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณพัฒนาจังหวัด จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวมะลิ105ที่ผลิตโดยสมาชิกในกลุ่ม นอกจากนี้ยังมีการแปรรูปข้าวเพื่อเพิ่มมูลค่าอีกด้วย
ได้ผลผลิตสูงขึ้นลดต้นทุนไปแล้วขายข้าวก็เราขายกันเป็นกลุ่มเป็นอันนี้เนาะคือเรามีสมาชิกด้วยกันเนาะก็ขายก็ได้ราคาดี ดีขึ้นเยอะ
ขอบคุณ ที่มีโครงการแปลงใหญ่เข้ามาในชุมชนเจ้า